พะเยาแห่ส่องเลขเด็ดกล้วยดอกบัวแทงปลีออกเครือกลางลำต้นสองตัวเห็นจะจะพบกล้วยประหลาดออกปลีเครือแทงกลางลำต้นตอกล้วยที่ตัดทิ้งบ้านนายประพันธ์วงศ์ตะวันอายุ ห้าสิบ ปีชาวบ้านหมู่บ้านป่าสักสามัคคีบ้านเลขที่ แปดสิบสาม หมู่ สิบสอง ตำบลศรีถ้อย อำเภอแม่ใจ จังหวัดพะเยาชาวบ้านทราบข่าวจึงพากันเดินทางมาพร้อมดอกไม้ธูปเทียนเพื่อมาขอโชคลาภหลังจากจุดธูปกราบไหว้บอกเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ตานีต่างคนต่างจดจ้องต่อต้นกล้วยดูปลีและหวีกล้วยและนับเครือกล้วยเพื่อมองหาเลขไปเสี่ยงโชคต่างไม่ผิดหวังได้เลขสามตัวหกร้อยหกสิบห้าและสองตัวหกสิบห้าและเลขที่บ้านแปดสิบสามไปเสี่ยงโชคซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่จะถึงนี้ สำหรับต้นกล้วยดังกล่าวเป็นกล้วยหอมเขียวที่เจ้าของปลูกไว้หลังบ้านและได้ตัดต้นทิ้งไปแล้วเหลือแต่ตอประมาณหนึ่งเมตรที่กำลังจะเน่าแต่ต้นกล้วยหอมดังกล่าวกลับไม่ตายอีกทั้งมีปลีโผล่ออกมาจากกลางลำต้นออกหวีมาอย่างน่าประหลาดใจแก่เจ้าของบ้านที่พบเห็นลักษณะของปลีและเครือกล้วยมีขนาดเท่าดอกบัวแวะลูกกล้วยแผ่ออกมาโอบปลีกล้วยเหมือนมือโอบดอกบัวชาวบ้านจึงเชื่อว่ามีเจ้าแม่ตานีคอยปกปักรักษาและให้โชคจึงพากันมาขอโชคลาภ
หกเลยจัดสัตว์อ่ะ
อืม
อืม
โอ้ยยังเป็นเลขเก้าหรอฮะลงว่าอีเนี่ย
เพิ่งก็มาอยู่วันนี้นะลูก เพิ่งเออมาอยู่ตะวันจะวันเออก๋วยเตี๋ยวนะ
เออ
อ่าเจ้าที่เจ้าต่างเนอะ เดี๋ยวกันเนอะ
หกห้าล่ะ ชัดก็
ชัดเอาเนาะ นี่ได้ไหม
หกเลยจัดสัตว์อ่ะ
อืม
โอ้สร้างเนี่ยเหมือนกัน โอ้สร้างเนี่ยเหมือนกัน งานดีๆนะ
เหี้ยให้ย้อมก็มาหันกันเด็กจำไว้เป็นยังเป็นยัง มา จับพอดีไง
ก่อนป่านักเดียวมีป่านะ